สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับ มาเจอกับจักรินรถปลดป้ายหรือจักรินรถมือสองนะครับ วันนี้ขออัปเดตนะครับผมรถมาใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นปี สองพันสิบสี่ นะครับผม คันนี้เป็นน้ำมัน ซี เอ็น จี โรงงานนะครับ เป็นรุ่นน้ำมัน ซี เอ็น จี โรงงานนะครับผม สำหรับพี่น้องท่านใดชื่นชอบ ก็ทักมานะครับผมนะครับคันนี้เป็นบอดี้สีดำนะครับรถหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนนะครับคันนี้บางเดิมทั้งคัน นะครับเอกสารพร้อมโอนปลดป้ายเรียบร้อยนะครับเป็นป้ายขาวเรียบร้อยนะครับ ท่านใดชื่นชอบสั่งเลือกสีมาได้เลยนะครับราคาตั้งไว้ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ช่วงล่างดีนะครับผมเกียร์นิ่มนะครับ ช่วงล่างดีเกียร์นิ่มนะครับผม ท่านใดสนใจก็ทักมานะครับผม ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก เป็นน้ำมันและ ซี เอ็น จี โรงงานติดจากโรงงานเลยนะครับสำหรับคันนี้เป็นบอดี้เดิมๆนะครับไม่มีชนนะครับเราจะสังเกตได้นะฮะโลโก้กระจกหลังก็ยังครบนะครับ นะครับคำเตือนนะครับผมก็ยังอยู่นะครับ พี่น้องท่านใดชื่นชอบ ก็ทักมานะครับ นะครับเป็นรุ่นบอดี้สองพันสิบสี่บอดี้ใหญ่นะครับผม นี่คันนี้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับผมใช้น้ำมันและ ซี เอ็น จี โรงงานนะครับรุ่นนี้จะไม่ค่อยมีมานะครับผมจะหายากมาก ซี เอ็น จี โรงงาน นะครับผมเติมประมาณสองร้อยบาทก็เต็มถังนะครับ ก็ วิ่งมาจากกรุงเทพก็ใช้ ซี เอ็น จี อยู่ประมาณร่วมๆหกร้อยนะครับผม ระยะทางสี่ร้อยหกสิบห้ากิโลนะครับใช้ ซี เอ็น จี ไป ประมาณหกร้อยบาทเหลือนะครับเหลือไม่ใช่หมดนะครับเหลือ สำหรับตัวนี้นะครับ ถ้าท่านถ้าท่านใดชื่นชอบก็มัดจำมานะครับมัดจำ หนึ่งหมื่น บาทเลือกสีได้เลยนะครับเป็นรุ่นบอดี้ใหญ่นะครับผม ซี เอ็น จี โรงงานน้ำมัน ซี เอ็น จี โรงงานนะครับควบคุมระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับผม อ่า ซี เอ็น จี ตัวนี้ไม่ใช่ลมดูดนะครับเป็นหัวฉีดโรงงานเลยนะครับเป็นหัวฉีดย้ำเป็นหัวฉีดโรงงานเช็คศูนย์นะครับ อ่าหัวฉีดรุ่นนี้ต้องเช็คศูนย์อย่างเดียวนะครับผมร้านทั่วไปซ่อมไม่ได้นะครับเช็คศูนย์ก็ สามารถซ่อมได้เหมือนกันที่ร้านที่มีคอมพิวเตอร์จูนนะครับผมนะฮะ ร้านที่มีคอมพิวเตอร์จูนซ่อมได้นะครับ ขออนุญาต ต้องต้อง ขออนุญาตขอโทษนะครับที่พูดผิดไปเมื่อกี้นะครับผมร้านที่มีระบบจูนด้วยไฟฟ้านะครับจูนได้หมดนะครับผมจูนได้หมดนะครับ นี่ นะครับถ้าไหนชื่นชอบก็ทักมานะครับผมนะครับ บางเดิมทั้งคันนะครับผม รถไม่มีชนนะครับคันนี้นะครับผม เป็นบอดี้อ่า อ่าของโรงงานเลยนะครับคันนี้นะครับผม นี่นะครับ ถ้าชื่นชอบก็ทักมานะครับผม ที่สวยนะครับ ผมจะหุ้มเบาะให้ใหม่นะครับตัวนี้ นะครับ เป็นรถบ้านมือแรกป้ายแดงมาเลยนะครับผมคันนี้เป็นย้ำนะครับเป็นมือแรกป้ายแดงมาเลยนะครับผม นะเป็นรถมือแรกป้ายแดงมาเลย นะครับ นี่นะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับฉีดหัวฉีดโรงงานนะครับผม นี่นะครับ ท่านใดชื่นชอบก็ทักมานะครับผมเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับเพจของเครื่องยนต์ยังอยู่ครบนะครับผมสวยนะครับผมพี่น้อง ท่านใดชื่นชอบก็ทักมานะครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับคันนี้เป็นเป็นบอดี้สีดำนะครับพี่น้อง บอดี้สีดำภาษีก็ปีหกหกนะครับผมประมาณเดือนมีนานะครับ อ่ามิถุนาหกหกนะครับต่อไว้แล้วนะครับผมมิถุนาหกหกนะครับ ก็เป็นปลดป้ายเรียบร้อยนะครับผมเลือกสีมาได้เลยนะครับ นี่นะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนใจรถรุ่นนี้มาอย่างต่อเนื่องโทรกันมาทุกวันเลยนะครับ ก็บรรยากาศฝนก็ช่วงนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึงนะครับผม ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับรายละเอียด ดังนี้นะครับผม รถคันนี้เป็นบอดี้สีดำนะครับทั้งคันตั้งแต่โรงงานนะครับติด ซี เอ็น จี โรงงานมาเลย เป็นรถปีห้า เดี๋ยวนะผมดูข้อมือก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวจะรายงานพี่น้องผิดไปนะครับ อ่ะ ล็อกอีกละ ผมว่าน่าจะบินห้าแปดนะครับผมคันนี้นะครับประมาณห้าแปด นะครับประมาณนั้นเดี๋ยวดูเอาชัวร์ๆดีกว่านะครับ นะครับผม ปีสองพันสิบสี่นะครับคันนี้ ดูตาลายนิดหนึ่งก็อย่าว่านะครับผมนะ ปีห้าเจ็ดนะครับปีห้าเจ็ดนะครับผมพี่น้องนะฮะ ปีห้าเจ็ดนะครับ ปีห้าเจ็ดนะครับเป็นรถมือแรกนะครับผมผ่อนจากบริษัทเอเชียเสริมกิจลิสซิ่งนะครับ นี่นะครับ ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยนะครับผม นะฮะ ท่านใดชื่นชอบก็ทักมานะครับผม นะครับทักมาได้เลย นะครับ นะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับทุกท่านนะครับเด้อนะครับผมท่านใดสนใจก็ทักมานะครับผมเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับ เบื้องรถได้อยู่บ้านแต่นะครับพี่น้องบ้านแต่ตำบลถาดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปเฮ็ดสีนะพี่น้องนะครับผมค่ะพี่น้องท่านใดสนใจสีดำนะครับก็มัดจำมาเลยนะครับคันนี้ นะครับ ถ้าพอเราคันนี้อ่าโครงสร้างของตัวรถเนี่ยเป็นสีดำนะครับ อ่าถ้าเป็นผมเฮ็ดขายผมก็จะเฮ็ดสีขาวนะพี่น้องเด้อนะครับผมเพราะว่าสีขาวมันขายง่ายนะครับผม แต่ถ้าใดท่านใดชื่นชอบสีดำนะครับผมพี่น้องก็มัดจำมาเลยนะครับ หนึ่งหมื่นบาทนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ศูนย์เก้าสาม สามเจ็ดสาม หกหนึ่งสองหกครับ ศูนย์เก้าสาม สามเจ็ดสาม หกหนึ่งสองหกครับเบิ่งรถได้ อ่าบ้านแต่ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นเครื่องยนต์พันหกนะครับผมปีห้าเจ็ด สองพันสิบสี่บอดี้ใหญ่ครับผมช่วงล่างแน่นเกียร์นิ่มครับคันนี้ นะครับน้ำมัน ซี เอ็น จี โรงงานนะครับผมเป็นแบบระบบหัวฉีดครับติดตั้งจากโรงงานโดยตรงนะครับผม นะครับอ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้ส่ำนี้สักวันคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องต้องการข้อมูลหรืออิหยังเพิ่มเติมก็ค่อยทักมาเพิ่มนะครับเด้อนะครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกสุผู้ทุกคนครับผม